ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการตอนกิ่งมะนาวเนาะ มะนาวไร้เมล็ด ก็คือว่า เรามาเจอกิ่งที่เออ กิ่งกำลังแก่จัดเนาะ ไม่แก่จนเกินไปเนาะเป็น ประมาณสีน้ำตาลประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มาดูว่าเออตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้กรรไกรเนาะ ใช้คัตเตอร์ก็ได้เนาะ ใช้คัตเตอร์ ใช้คัตเตอร์ หมุนรอบๆเลย ใช้คัตเตอร์ นี่ครับแล้วแล้วเราก็ ทำการ ทำความสะอาดตรง กิ่งมะนาวเนาะ เราใช้คัตเตอร์ เออค่อยๆ ทำความสะอาดตรงนี้ แล้วก็ขูดขูดให้มันผิวมันสะอาด ทำจนรอบเลยเนาะ ถ้าเราตอนกิ่งไง ก็จะประมาณยี่สิบห้าวันหรือประมาณไม่เกินสามสิบวันเนาะ มันก็จะออกราก อันนี้เราตอนแบบ ตอนแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ ก็ไม่ได้พิถีพิถันเท่าไหร่ ก็คือรากออกร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการตอนทุกครั้ง แล้วเราก็ทำความสะอาดผิวเนาะ ผิวแล้วก็เราก็เตรียม เตรียมขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวมัดใส่ถุงเนาะ ประมาณนี้แหละแล้วเราก็กรีด กรีดถุงพลาสติก ถ้าเกิดว่ามีน้ำเนาะถ้ามีน้ำเยอะเราก็บีบออก เห็นไหมบีบออกไหมไม่ให้แบบมัน ชุ่มฉ่ำเกินไปเนาะพอประมาณ แล้วก็เราก็ เตรียมถุงมาเลยเนาะ เอาถุงที่เราปาดมาแล้วเราก็ เตรียมที่จะรัด แล้วเราก็รัดได้เลย การรัดนี่ก็ก็จะมีเทคนิคเนาะ รัดยังไงให้แน่นแบบว่าแบบว่า ไม่ให้มันหลุดหรือว่า ให้มันยึดแน่นนะ ก็คือเราต้องล็อก ล็อกให้เขาแน่นด้วยวิธีผูกก็ จะไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าเชือก เชือกฟางมันสั้นแล้วก็มาต่ออีกทีหนึ่ง เพื่อว่าเราจะได้ล็อกให้มันแน่นเนาะ นี่ประมาณเนี้ย ถ้าหลุดแล้วก็มัดใหม่ได้ ประมาณนี้ อันนี้เราก็รัด รัดให้มันแน่นเลยใช่ไหมเชือกมันจะขาด เนี่ย เราลองขยับดูถ้ามันไม่ขยับก็ใช้ได้แล้วเนี่ยประมาณนี้เนาะ ถ้าเราตอนกิ่งในลักษณะนี้ก็จะประมาณอย่างน้อยก็ยี่สิบห้าวันเนาะ ยี่สิบห้าวัน น่าจะ ออกรากรากมันจะออกตรงนี้ เนาะพี่น้องไอ้สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็จะมาสอนวิธีการ ไอ้ตอนกิ่งมะนาวไร้เมล็ดเนาะ มะนาวไร้เมล็ด ดูต้นพันธุ์เขาจะดกลูกดกมากๆเลย ถ้าเป็นยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโช้ย channel ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ